สวัสดีค่ะ พบกับตุงตุงช่องหญิงไทยสะใภ้เก่านะคะ วันนี้หายหน้าหายตาไปนานวันนี้นะคะ ตุงตุงจะมาทำเมนู ผักตามฤดูกาลนะคะ เมนู ยำสะเดา หมูสับ ลูกชิ้นแล้วก็เล็บมือนางนะคะ ส่วนผสมก็มีหมูสับนะคะ ตุงตุงเตรียมไว้แล้วก็เนี่ย ลูกชิ้นแล้วก็เล็บมือนางนะคะ ลูกชิ้นก็เตรียมตุงตุงเตรียมไว้ลูกชิ้นผ่าเสร็จแล้วนะคะ นี่มะเขือเทศปลูกเองจากสวนนะคะ มะขามก็ที่ต้นที่สวนค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะ มะนาวก็ ที่สวนตัวเองค่ะบ้านพี่สาว พี่สาวมาฝากจากชานุมาน น้ำเยอะมากค่ะ ขั้นตอนทำนะคะ เอาเร็วๆสะเดานี้ตุงตุงจะเลือกเอาสะเดามันจะหมดฤดูบ้างแล้วล่ะดอกแต่ถ้าใครชอบ ขมก็เอาดอกตูมนะคะแต่ขมขมมันๆซะหน่อยตุงตุงก็เอา ดอกบานผสมตูมนิดๆนะคะ นะมาดูขั้นตอนของตุงตุงทำนะคะ เอาละ เรามาปรุงส่วนผสมนะคะ ดอกสะเดาค่ะสะเดา ถ้าใครชอบขมก็เอาสะเดาดอกตูมนะคะตุงตุงชอบ สะเดาที่ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ เอาดอกบานหน่อยตูมหน่อยนะคะ แล้วก็ วุ้นเส้นค่ะลงไป แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ ลงไป วุ้นเส้นแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็หมูสับ ลวกให้สุกนะคะ ลงไป เล็บมือนางลูกชิ้นนะคะ ลงไป โอ้โห หอมแดง หรือใครจะใช้หอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะแต่ตุงตุงหอมหัวใหญ่หมด ตุงตุงก็ ใช้หอมแดงแทนเพราะว่าเรามีพระเอกคือขึ้นช่าย หรือบางคนก็เรียกตั้งโอนะคะ ลงไป แล้วก็ มะนาว ตุงตุงจะไม่ใส่หมดลูกนะคะเพราะว่าเขาจะเปรี้ยวมากมะนาวพันเนี้ย เพราะตุงตุงมีน้ำมะขามเปียกแล้วค่ะ ผงนัว ไม่ว่ากัน แต่ตุงๆใส่เนี่ยค่ะ เอาละ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ ใส่นิดหน่อยก่อน เราชิมแล้ว จะเค็มจะนัวจะ เปรี้ยวจะหวานเราค่อยอีกทีนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากัน ตุงจะใช้แบบนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ เห็นไหมคะ คือดอก สะเดา ตุงๆก็จะชิมนะคะ อันนี้ ตุงตุงเป็นคนชอบเปรี้ยวนะคะ ตุงตุงก็จะเติม มะนาว ความเปรี้ยวไม่พอ มะนาวใส่อีกลูกนี้พอดีค่ะมะนาวลูกหนึ่ง เมล็ดมีนิดนึงเอาเมล็ดออก โอเคค่ะ มาค่ะ กินยำสะเดา ยำสะเดาวุ้นเส้นหมูสับ ยำสะเดารวมมิตรวุ้นเส้นหมูสับ เล็บมือนางนะคะ ลูกชิ้นแล้วก็แตง ไม่พูดพร่ำทำเพลงกินเลยค่ะ โอ้ยดอกสะเดา ฤดูดอกสะเดากินผัก ตามฤดูนะคะ อร่อย ถ้าใครไม่เคยกิน ลองนะคะ เราจะติดใจ เสียงเด็ก บ้านตุงตุง บ้านติดที่นาก็จะประมาณนี้ค่ะ กระเทียม <laughs> มีไก่ด้วย น่ากินไหม อร่อยจริงๆไม่ได้โกหก ไม่ได้ขี้หก อร่อยจริงๆลองทำกินดู สะเดาเนี่ย มีทุกภาคค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าภาคไหนจะทำแบบไหน สะเดาไม่ใช่ว่าแค่ลวกต้ม กินกับข้าวกินกับก้อยกับลาบนะคะ กินกับน้ำพริก ยำ ตรงๆจะลาบใส่ขนมจีนอีก สำหรับที่ใครกิน ขมกินเพียวๆไม่ได้ค่ะต้องกินแบบนี้ ยำกิน จับ ถือกินนั่งกินเลย ไม่ต้องมีโต๊ะมีเตียง สวรรค์บ้านนา อร่อยจริงๆจานไปเลย ไอ้โจ่งขัน ไก่กันไก่ตี ไก่เยอะ ไก่เยอะเป็ดเยอะ น้อง คุย ถามหาแม่เหรอ โอ้ยอร่อย อร่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ หมดแล้วค่ะ อร่อยมาก ลองทำกินดูนะคะ เป็นยาด้วย หวานเป็นลมขมเป็นยา ใครที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ย สิ่งที่ขมนี่ก็มันเป็นยาจริงๆค่ะ เชื่อตุงๆนะคะ เดี๋ยวตุงๆจะไปกินน้ำแล้วก็เอาถ้วยชามไปเก็บ ลาละค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ.